ผมอาจารย์สกุล หิรัญเดชครับ จากวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ จักรยานไฟฟ้าจิ๋วคันนี้นะครับ ได้งบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมวิสาหกิจดิจิทัล มาเพื่อทำการพัฒนาขึ้นมาครับ สมบัติที่โดดเด่นก็คือว่ามีน้ำหนักที่เบาและมีขนาดที่เล็ก มีความยาวตัวรถเพียง 90 เซนเท่านั้นเองครับ เนื่องจากรถไฟฟ้าคันนี้นะครับ น้ำหนักเบาเพียง 14 กิโลกรัมนะครับ สามารถรับน้ำหนักคนขับได้ประมาณ 70 กิโลนะครับ ซึ่งการชาร์จไฟ 1 ครั้งนะครับ ใช้เวลาชาร์จประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่ง ก็จะวิ่งได้ระยะทาง 35 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งค่าไฟในการชาร์จนะครับ เพียง 2 บาทเท่านั้นเองครับ ราคาเปิดขายนะครับ ราคาที่ 15,000 บาทครับ ซึ่งถามว่าแพงไหม มันก็คือราคาที่เขาขายกันทั่วๆไป เนื่องจากมีขนาดเล็กและเบาทำให้มีราคาแพงนะครับ แต่ว่าถ้าเมื่อเทียบกับรถจักรยานไฟฟ้าที่เขาขายทั่วๆไปราคา ถูกกว่านี้นะครับ ก็จะมีน้ำหนักมากนะครับ ถึงประมาณ 30-40 กิโลกรัมนะครับ ซึ่งโครงสร้างของเขาทำด้วยเหล็ก และแบตเตอรี่เขาก็ทำด้วยแบตเตอรี่ตะกั่วกรดนะครับ จึงทำให้มีน้ำหนักที่หนักนะครับ แต่ของเรานี่มันแค่ 14 กิโลกรัม ซึ่งสามารถพับได้ด้วย จึงนำขึ้นรถไฟฟ้าได้นะครับ เพราะว่ามันจะสามารถจะเดินทางเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เชื่อมต่อระหว่างบ้านกับรถไฟฟ้าสถานีรถไฟฟ้าแล้วก็รถไฟฟ้าไปถึงจุดเป้าหมายว่าจะไปเดินทางที่ไหนนะครับ ท่านใดสนใจรถจักรยานไฟฟ้าจิ๋วคันนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานนวัตกรรมวิสาหกิจดิจิทัล หรือเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ